nutpintochannel เอ้ย yo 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 what's up man พบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Need for Speed ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ผมเล่นอยู่คือเวอร์ชัน พี ซี บนคอมพิวเตอร์ครับ เอาล่ะ ครั้งที่แล้วนะฮะ ก็ได้ แต่งรถขึ้นมาหนึ่งคัน ซึ่งผมบอกแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่มันเยอะๆนะฮะ ลายเลอะเทอะผมไม่ชอบนะครับ ก็เลยจัดเป็นเพลิงเต็มคันเลยนะฮะกลายเป็นรถแว้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้แต่เหลือบไปไกลๆด้านหลังครับ เห็นคันข้างหลังนั้นไหมเพิ่งถอยมาใหม่สดๆร้อนๆครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของคันนั้นดีกว่า บอกได้เลยว่าแรงจริงๆครับ อันนี้ของจริงแล้ว เราจะไม่แต่งแว้นแล้ว เป็น Nissan GT-R Premium สองพันสิบห้า ครับ คันนี้สเปคของเขานะฮะ หกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมยังจูนไม่เต็มเพราะว่าเงินหมดนะครับ เงินเหลือแค่ แปดพันสามร้อย นะฮะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาเงินกันด้วยคันนี้แหละ แล้วก็เอากลับมาแต่งให้มันเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไปเลย แต่ก่อนอื่นเรามาจูนพวงมาลัยนิดนึงหลังจากผมขับครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ อยากให้มันตอบสนองได้เร็วกว่านี้นะครับ ทีนี้ในหมวดของการปรับเรื่องการ drift หรือ grip เนี่ย มันมีข้างล่างนะครับ ซึ่งยังไม่ปลดล็อกด้วย อันนี้เราก็ต้องค่อยๆเล่นเพื่อปลดล็อกมัน แต่ที่สำคัญครับ คือตรงนี้ฮะไนตรัสมันสามารถเลือกได้สองแบบคือ power power เนี่ยคือเน้นความแรงของมันครับ อัดแรงๆมาเลยความเร็วจะเพิ่มขึ้นเร็ว แต่ใช้ได้ไม่นานกับแบบขวาสุดคือ duration อัดได้ยาวๆ แต่อาจจะไม่แรงมากนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเล่น เดี๋ยวผมจะลองซัดแบบแรงสุดไปก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะแรงได้จริงๆ สักแค่ไหนนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว สตาร์ทเครื่อง หมดปัญหารถแว้น วันนี้จะมีแต่รถแข่งที่ดูดีในสนามเท่านั้น โอ้โห ฟังเสียงเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่อง โอ้โห คล้ายๆเสียงแบบฟีโน่เลยอะ ดูนี่ อ้าว เอ้ยน้อง อย่ามาเก๋ากับพี่ว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่จะ burn ยาง burn ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคันเร่งมันแรงกว่าเบรกว่ะ เย็ดแค่ burn นี่คือเสียงเครื่องครับ Nissan GT-R อัดไนตรัสโชว์ด้วยโอ้ย ไปเลยแมกนัม เฮ้ยแรงมากเลยนะครับ นี่อัตราการเร่งค่อนข้างสูงนะครับผมเอาครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาแว้นกัน นะฮะ ไปทำภารกิจ พิชิตใจเธอเอาดูง่ายๆด้านขวาเนี่ยมันมีสีห้าสีอยู่แล้ว มันมี speed มี crew มีสไตล์ มี build แล้วก็ outlaw เราสามารถเลือกเล่นเป็นนักแข่งประเภทไหนก็ได้ใน ห้า แบบนี้นะครับ เป็นแบบเทพความเร็ว คนที่มีพวกพ้องเยอะเป็นชาวแก๊งนะฮะ หรือจะเป็นเน้นสไตล์ก็คือการ drift build คือเน้นโมเครื่องนะครับ outlaw คือพวกทำผิดกฎหมายให้ตำรวจไล่ล่า ก่อนอื่นเราจะยังไม่ทำ quest หลักนะครับ เราจะไปทำพวก quest เสริมที่ได้เงินเยอะๆก่อน เดี๋ยวหา quest ที่ทำเงินได้สัก เจ็ดพัน นะครับ quest นี้คือ quest ที่ได้เงินเยอะที่สุดในตอนนี้ เราจะมาปั๊มเงินกันก่อนนะครับ เพื่อเอาเงินไปแต่งเครื่องให้ได้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวจะไปทำ quest หลักกันนะครับ ไอเย้า Speedway Game อ่ะ ให้ชนะอีเวนต์นะครับ
Yeah, my man is here. Right, let's get it done.
นัดปิ่นโตมาแล้ว มาจบเรื่องนี้กันเลย เฟี้ยวอ่ะ จัดว่า อัดแล้วครับ อัดเลยครับ เริ่มมาก็เข้าโค้ง เราก็ซัดเลยฮะ ไนตัสต้องแรง มีคนบอกว่าพี่นัท ปล่อยคันเร่งนิดนึงก่อนเข้าโค้งครับแล้วก็สไลด์ยาวๆแบบเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็แตะไนตัสระหว่างกลางโค้งนะครับนั่นเป็นเทคนิคที่ เยี่ยมไปเลยครับ แบบนี้ครับ เป็นการ drift แบบแตะไนตัสครับ เบียดขึ้นไปว่ะ รถอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย แอนดี้เหรอ จัดให้ว่ะ ไอโย่ลบไป เอาละครับตอนนี้ผม กำลังเร่งความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆครับยังอยู่ที่หนึ่งแล้วก็มันเป็นโหมดจับเวลาครับผมต้องเข้าให้ทันเวลา แล้วก็จะพยายามขับให้ดีที่สุดนะครับ ต้องเข้าให้ทันภายในสามนาทีสิบหกวินาทีครับดูซิว่าผมจะทำเวลาได้เร็วสุดแค่ไหนนะฮะ สไลด์ไปเบาๆ ข้างหน้าต้อง drift ครับ <laughs> drift ไม่ไปติดโคลน อัดขึ้นไปครับเร่งขึ้นมาอีกครับตอนนี้ความเร็วผมเปลี่ยนเกวัตเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบแรกๆเล่นเป็นไมล์นะครับมันดูยากไปหน่อย รู้สึกว่ามันไม่เข้าใจ มันไม่ใช่ไทยสไตล์ ก็มาดูครับว่าเจ้า GTR คันนี้จะเร่งได้เท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกครับถ้าเราเล่นเกียร์ออโต้นะครับแล้วขับขึ้นเขาเนี่ยความเร็วจะตกนะครับแต่ถ้าเล่นเกียร์กระปุกเราสามารถลดเกียร์เพื่อทำให้ความเร็วสูงสุดมันเพิ่มขึ้นได้ จะดีกว่าครับ ก็เลยดูหนืดๆไปหน่อยนะฮะสำหรับ การขับบนภูเขานะครับ แต่เราก็จะเร่งไปเรื่อยๆป่ะ ในตัดอัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปลูก อีด เข้าโค้งวงใน โคตรเกรียนเลย ไปเลย GTR ข้าเลือกนาย ไม่ใช่โปเกมอนนะ ดูครับ เย็ดแค่ เอ้านายตัดหมดเวรกรรม กำลังหล่อเลยเมื่อกี้กำลังสไลด์แบบหล่อๆเลย เอาใหม่ครับ บางทีก็ไม่ต้องสไลด์ทุกโค้งก็ได้ฮะเลี้ยวธรรมดาบ้างก็ได้ สองนาทีสามสิบเจ็ดแล้วนัด นายทำได้เท่านี้เองเหรอ ฉันรู้ว่านายทำได้เร็วกว่านี้ ใกล้แล้วครับ finish โอ้นี่ผมเข้าก่อนต้องเกือบยี่สิบวิน่ะ ถือว่าไม่เร็วครับยี่สิบสองวิด้วยซ้ำได้เงินมา เจ็ดพัน ครับโอเคถือว่าใช้ได้ฮะได้เงินมา เจ็ดพัน ครับเอาไว้ใช้เดี๋ยวหา mission อื่นที่ได้เงินเยอะๆอีกอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่น mission นี้ดูดีกว่าครับ Locomotive คือผมพยายามจะเล่นด่านนี้แล้วนะครับแต่มันมี bug bug ถนนเป็นหลุมแล้วก็ตกลงไประเบิดทั้งที่ผมแซงอยู่ที่หนึ่งอันนี้ผมก็ไม่ get เหมือนกันก็เลยไม่ผ่านสักทีทั้งที่ผมขับเร็วขับดีด้วยงอนน่ะน้อยใจตรงนี้ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะมีอุปสรรคอะไรที่เป็น เป็น bug ในเกมอีกหรือเปล่านะครับ
Make way for the king.
เย้นัดปิ่นโตมาอีกแล้วว่ะ สนามนี้ แหมหน้ารถเยินไปหน่อย คู่แข่งเจ็ดคนครับ เราต้องเป็นที่หนึ่ง อัดขึ้นไปเลยครับ ร้อยแปดสิบแล้วว่ะแป๊บเดียว เหยียบให้มิดนัด เอากระแทกนิดหน่อยครับยังโอเคอยู่ อันนี้ผมอยู่ที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น mission หลักที่ต้องทำให้ผ่านด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะขับกันอย่างเต็มที่ ไม่ยั้งแน่นอนว่ะ drift สวยๆเบาๆ หลบรถบรรทุกไปครับมีคันนึงตามจี้ผมมาติดๆเลยครับน่าจะเป็นสไป ไม่สไปฮอร์โมนนะครับ แต่เป็นสไปเพื่อนเราครับซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งในเนื้อเรื่องนะครับ เหมือนแบบนะเอ้ยไม่ใช่ว่ะ อ้าวสไปหาย สู้เขานัด ขออย่ายอมแพ้ โอ้ยนัดนัดขับดีๆนัด นี่ mission หลักนะนัด ตั้งใจแล้วครับ โย่ ยังอยู่ที่สองครับประคองไว้ก่อน เดี๋ยวหานายตัดอัดช่วงยาวๆไปครับ ข้างหน้าโค้งตัวยู ดูให้ดีไอ้น้อง สะบัดไปหน่อย เอาโดนแซงอีก ตกมาอยู่ที่สามครับ เวรกรรม ทาวิสโทรมาทำไมตอนนี้
My brother, you have come through. Melissa, who runs Eddie Challenge, is itching to have you join up.
เวรกรรม
Keep the cell on, bro.
อย่ามาเบียดอย่า มาเบียด
She's gonna call.
วางสายไปก่อนมึงโทรเลยมาตอนนี้กูแข่งอยู่ ยังอยู่ที่สามครับ ขึ้นมาที่สองนะครับคืน ทวงตำแหน่งคืนให้ได้ก่อนฮะ ที่หนึ่งทิ้งห่างพอสมควร แต่ผมจะแตะในตัดเป็นช่วงๆครับ ใจเย็นนะ ใกล้เข้ามานิดหน่อยครับ สไลด์ดิฟ ยัง สิบแปดทับสามสิบ ครับระยะทางยังมีเวลาที่จะแซงกลับไปได้ครับ ดิฟวงในติดในตัดอัดเต็มสปีด ทางตรงครับข้างหน้า โอ้ยหลุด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  ยังใกล้เคียงอยู่ครับ มันมีคันหนึ่งมาป่วนๆด้วยเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่คันที่แข่งกับเรานะครับ โอกาสของเรามาแล้ว ยังไม่ได้ว่ะ ที่หนึ่งแม่งขับดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะบี้มันเข้าไปใกล้ๆครับ อัดในตัดอย่างเดียวตอนนี้ ค่อยๆแตะขึ้นไปครับ แตะขึ้นไปครับ เบียดครับ ค่อยๆนัด ยี่สิบหกทับสามสิบ ทุกโค้งตัดสินเลยนะครับเนี่ย ตัดสินชะตากรรม โค้งหน้าตัวยูเลี้ยวดีๆนัด อีด ทำดีแล้ว อีกนิดเดียวยี่สิบแปดแล้ว สมาธิ สมาธิ โค้งหน้าโค้งสุดท้ายครับ อุ้ย มีรถสวนมาด้วย ที่หนึ่งครับ ไอ้ยะ เราทำได้นี่ ใจนี่เต้นตึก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 เลยครับคือมันค่อนข้างแบบ นี่คือเสน่ห์ของเกมแข่งรถฮะคือความมันการเชือดเฉือนกันด้วยความเร็วแค่เสี้ยวนาทีฮะ และนี่คือ Nissan GT-R ตอนนี้ข้างหน้าเยินเป็นกระโปรงหน้าเปิดแล้วครับเดี๋ยวต้องไปซ่อมนิดนึง แต่ก็ได้เงินมาอีก เจ็ดพัน นะเออ เอ้าไอ้หอย ชนกูทำไมเนี่ยสไปโทรมาครับบอกว่านายแม่งสุดยอดเลยว่ะ โอ้โห โคตรดีใจเลยที่นายชนะจัดต่อดิ มีอะไรต้องรอครับ เป็นแชมป์มาแล้วอ่ะ ยิงยาวเลยเก็บเงินไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาเงินกลับไปโมรถแข่งสักสามราวนะครับน่าจะใครโทรมาวะเนี่ ย
I'm Melissa. Your buddy Travis vouched for you, which means you're hot enough to join our show.
เอ้ยเม ลิซ่าโทรมาชวนให้ไป
There are fifteen races to knock out the best line.
แข่งในอีเวนต์หนึ่ง ครับเป็นการ แข่งแบบสิบห้าคนนะครับ
You need to run our app to track the races on those races.
เย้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 ดูเหมือนเราจะได้รับเชิญให้เข้าไปแข่งในงานแข่งขันอันนึงแล้วนะครับซึ่งน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวเราจัดการอันนี้ก่อน
Stay tuned.
มาทำอีเวนต์ของสไปซ์อีกอันนึงก่อนนะครับแข่งความเร็วนะครับ ดูซิว่ารอบนี้ให้เราทำอะไรฮะ อัดไปเลย GT-R กระโปรงหน้ายุบ ให้ไปไหนอะ Time Trial อีกแล้วครับแข่งกับเวลาครับ เมลิซ่าโทรมาน่าจะแชร์ location ให้เราครับ เอา ไม่รอเลยนัด อันนี้ไม่มีใครแข่งด้วยครับทำความเร็วอย่างเดียว น่าจะทันแหละมั้ง ก็โค้งและ drift ครับ ขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตานี้ ขอตั้งสติแป๊บ เหมือนถ้าเวลาอยู่บนเขาอ่ะมันจะ drift ยากนิดนึงเพราะว่าความเร็วมันไม่ส่งนะครับ สำหรับเกียร์ออโต้นะข้างหน้าโค้งหักศอกครับ โอ้โหนะ เกมแม่งโคตรเร็วเลยแม่งเอารถสองคันมาดักผม ทำอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องเปล่าครับ เมื่อกี้แม่งตั้งใจให้ชนระเบิดเลยนั่นน่ะ อัดเข้าไปฮะ อัดเข้าไปลูก เอาเงินมาโมรถจำไว้ ท่องเอาไว้ ขับดีๆเอาเงินมาโมรถ เนี่ยขึ้นเขาทีไรผมจะมีปัญหาเรื่องการเลี้ยวตลอดนะครับ ความเร็วตก แล้วพอความเร็วตกมันจะดิฟไม่ได้ฮะ เหมือนแรงส่งมันไม่พอ วิ่งไปเรื่อยๆครับ อัดในตันนิดหน่อย โหนี่เพิ่งครึ่งทางเองอะ ใช้เวลาไปเกินแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้เร็วพอหรือเปล่านะครับรอบนี้ ขับไม่ค่อยดีด้วย เข้าวงในตูสะบัดอัดในตัด เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบครับ เพิ่งเลยครึ่งทางมาเองอะ ข้างหน้าโค้งหักศอก หลุด หลุดแต่ไม่ชนนะครับ ยังไม่เนียนยังไม่เนียน โค้งหน้าอีกรอบนึง โอ้โหตูดสะบัดเลยอ่ะ คันนี้พวงมาลัยยังหนักอยู่อ่ะเดี๋ยวต้องไปจูนใหม่นิดนึง ไปเรื่อยๆครับ ห้าสิบวินาทีสุดท้ายครับ ยาวไป สี่สิบวิ เฮ้ยทันอยู่แล้วล่ะอีกสองอันเอง อีกสอง checkpoint ครับ checkpoint สุดท้าย โอเคไม่น่าจะมีปัญหาครับเป็นทางตรง เรียบร้อย เข้าก่อนเวลาประมาณสามสิบวินาทีครับ ขับได้ไม่ดีแต่ก็ทำได้ไม่เร็วนะโอเคเอาละครับได้เงินมา ประมาณนึงเอาละครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่โรงรถก่อนนะครับเพื่อจูนรถอีกครั้งหนึ่ง มาโมรถกันแบบเฟี้ยวๆดีกว่าเอาละครับมีปัญญาแต่งรถแล้วเพราะว่าได้เงินมา สามหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มที่รูปทรงของมันก่อนผมจะแต่งเป็นชุด kit นะครับเพราะว่าชุด body kit เนี่ยมันจะได้ครอบคลุมทุกส่วนแล้วก็สวยกว่า ด้วยนะครับในเบื้องต้นถ้าเรายังไม่มีอุปกรณ์เยอะนะยัง unlock ไม่เยอะก็แต่งเป็นชุด kit นะครับจะเจ๋งกว่าเลือกแบบที่สองครับ ซื้อไปหมื่นหนึ่งก็จะเห็นว่าด้านหน้านะครับค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปนะฮะด้านข้างด้วยเป็นแบบเหมือนมี เป็นหมุด ยึดอยู่เป็นจุดๆเห็นไหมเอ่ย ก็จะดูแบบเท่ๆขึ้นมานิดนึงรอบนี้ไม่ผิดแล้วนะสปอยเลอร์ก็คือสปอยเลอร์เข้าใจไหมพูดอะไรมั่วๆเนี่ยไม่ได้นะครับเรียกสปอยเลอร์เป็น skirt นี่ไม่ถูกต้องซื้อแบบโค้งมา ชอบแบบโค้งครับจัดไปน้อง เอาละครับหลังจากที่เราแต่งชุด body kit แล้วก็ใส่สปอยเลอร์ไปนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งกันต่อนะครับปัญหามันอยู่ที่เรื่องการเงินนี่นะฮะผมจะต้องขออนุญาตนะครับเช็คของ ที่ดีที่สุดก่อนนะครับหลังๆของนี่ก็แพงแพง ซื้อเบรกเทพมาว่ะ เอามา drift โดยเฉพาะ โอเคครับขออัตราการเลี้ยวเหนียวๆเราจะมาแต่งกันต่อนะครับข้างหน้ากระโปรงเราสามารถเปลี่ยนได้ เราก็จะโม กระโปรงหน้าให้มันเป็น Hyperjet นะครับเป็นเซบอนนะครับแต่งได้ประมาณนี้ครับกระจก กระจกดำ เปลี่ยนชื่อนะครับเหมือนเดิม เอ็น พี ที โอเคโย่ หอมลุยว่ะหมีแพนด้าก็ว่าน่ารักรู้ชักชักอยากจะเห็นจะเห็นหมีตัวเป็นๆมาเห็นหมีกันดีไหม <laughs> พี่นัทครับผมว่าทิ้งมันไว้เหมือนเดิม เอ้ย <laughs> ทิ้งมันไว้เหมือนเดิมดีกว่านะครับพี่โอเค เราจะไม่แต่งลาย เราเน้นสีเราเน้นสีรอบนี้เป็นคนชอบสีแนวนี้ด้วยนะครับสีแบบโอ้โห เฮ้ยเท่ๆนั่นเลยอะ วาวๆไปเลยดีกว่ารอบนี้เป็นเหล็กครับสีเหล็ก เหล็กเหมือนแบบโครเมียมเลยอะวาวๆเลยครับเหล็กเหล็กจริงๆ เย็ดแค่เอาแบบประมาณนี้ดีกว่าครับกำลังกำลัง ไม่แว้นมากผมว่าดูดีนะไม่ไม่แย่มากหรือผมคิดไปเองหรือยังไงใช้ได้นะไม่น่าเกลียดหรอก ใช่ป่ะเอ้ยเนี่ยขอขอส่องหนะครับรถคันใหม่ว่ะ วาวแสบตาจริงๆครับงานนี้แม่งแบบสายแว้นว่ะเอาละครับและอีเวนต์หลักของเราในวันนี้คือนี่ครับ Eddie Challenge ซึ่งจะมีการแข่งทั้งหมดสิบห้ารอบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาฝ่าทางตันกัน ในรอบแรกถ้าพร้อมแล้วจัดไปครับ New Kid New Kid ตอนนี้เราจะมาร่วมการแข่งขันของ Eddie Challenge นะครับซึ่ง
Heat one,
เป็นการรวมพวกหน้าใหม่ในเมืองนักซิ่งหน้าใหม่
Eddie's challenge is on, and I've got Eddie himself here.
ทั้งหมดนะครับมาจัด ทัวร์นาเมนต์กัน ดูซิ ว่า
Welcome, Eddie.
Thanks.
น้องเขียวของเราจะรอดหรือเปล่า
So,
นะ
first heat, first racers. What do you say?
รถสี่คันครับ
They're all toast.
รอบแรกเป็นการแข่งแบบ circuit สองรอบนะครับ
Yeah, <laughs> all burned.
เราเร่งขึ้นไปที่หนึ่งก่อนเลยดีกว่าฮะ
Okay, that's Eddie, a man of few but precise words.
โค้งแรกครับเรา drift ยาวๆเลยครับ
Now, good luck out there.
สวย ปัญหาคือ จะชนะได้หรือเปล่าเพราะว่ารถของทุกคนต้องเร็วมากๆนะครับพวกหน้าใหม่ ที่ได้เข้ามาทัวร์นาเมนต์นี้คือพวกที่มีฝีมือทั้งนั้นนะฮะ ดูเส้นทางไว้ดีๆครับ เพราะว่าข้างหน้าโค้งหักศอก เฮ้ย ไม่แย่มาก แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ มันเริ่มตามมาแล้วครับ เข้าเลนสอง ยังรักษาที่หนึ่งไว้ได้ครับโค้งหน้าโค้งหักศอก โหนศาสตร์โค้งเป็น สงกรานต์เลยมึง รถตำรวจไล่จับกูอีก อัดเข้าไปครับเราจะต้องทิ้งตำรวจให้ห่างครับ ตอนนี้ทิ้งตำรวจไปแล้วครับ ตามไม่ทันแล้ว เราก็ยังอยู่ที่หนึ่งครบหนึ่งรอบแล้วครับอีกรอบเดียว มีเท่าไหร่ใส่แล้ววะ ยังยำเป็นที่หนึ่งอยู่นะครับ ผมจะพยายามเป็นที่หนึ่งให้ได้ตลอดนะครับ คลิปสวยมาก ที่สองยังอยู่ไม่ไกลครับมันตามผมมาติดๆเลย โหดเหมือนกันครับ นี่ต้องคอยมองแมปตลอดนะสายตานี่เกมแข่งรถนี่อันตรายครับถ้าไม่มองแมป อาจจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบขึ้นมาทันทีครับถ้าขับเสียความเร็วนิดเดียวเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว แม่งเอ้ยเบียด เอ้ยให้มันรู้บ้างว่าไผเป็นไผโว้ย ไม่ได้เร็วอย่างเดียวนะครับเกียนด้วย เร็วอย่างเดียวไม่ชนะเกมนี้ ต้องมีความเลวด้วยครับ เบียดเสียมันอะ อย่าคิดจะขึ้นมาเทียบเคียงว่ะ อยากจะแข่งให้ได้เท่าพี่ต้องกลับไปเรียบเรียง ไปครับ อาจครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับ ไม่น่าจะมีปัญหากับทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกของผม เรียบร้อยครับ New Kit New Kit เจ็ดพัน เอามาก่อนเลยน้อง ใสๆ นี่ฮะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าขัดสีมาดีมาก วาวสุดๆ เอาละครับทัวร์นาเมนต์แรกของผม
It's Melissa again.
มีสิบห้าทัวร์นาเมนต์นะ
The first
Drift Show เอาละครับนี่ก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกของผมกับรถคันใหม่ซึ่งสีสันบาดตาบาดใจมากนะครับยังไงก็รอติดตามในคลิปหน้าแล้วกันว่าเราจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งของเมืองนี้ได้หรือเปล่านะครับขอขอบคุณที่ติดตามวันนี้ฮะเดี๋ยวจะเอารูปของรถคันนี้ไปโพสต์ลงในเพจให้ดูครับว่าเจ๋งแค่ไหนยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีกโอ้ย เรียบร้อยครับ